วัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G ด้วยนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ สี่ประตูยกสูงนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย ตัวรถสภาพใหม่ๆเลยนะคะ สวยๆเลย ตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้นะคะ กระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ที่สำคัญคันนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เดิมแท้จากโรงงานเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าสี่เส้นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ที่สำคัญทะเบียนนะคะ หกกไก่รอเรือ แปดเจ็ดแปดสาม เป็นป้ายกรุงเทพเลย ลูกค้าที่อยากได้นะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าสภาพคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะ ที่สำคัญคันนี้ได้แม็กเดิมแท้โรงงานน็อตหกรูแบบนี้เลย แล้วก็ได้ยางนะคะของ Goodyear ด้วย ตัวยางนะคะ ได้ยางของ Goodyear มาพร้อมกับโครงสร้างด้านในนะคะ ตัวโช้คนะ เป็นโช้คเดิมๆนะคะ มีแต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้ นี่รอบๆคันนะคะ เดิมๆมีโลโก้ Hilux ด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเลย ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถที่ไม่ติดแคลรี่บอยนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะ ตัวรถสเปคนี้นะคะ คันนี้ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาถูกด้วย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ กระจกเดิมๆเลย มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าขานี่ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้โตโยต้าตัวหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าสภาพตัวรถนะคะ เป็นแบบเดิมๆ ในส่วนของ liner ด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดมารับรองใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ล้างรถอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับยางนะคะ เส้นที่สองก็เป็นยางของ Goodyear เช่นเดียวกัน ได้แม็กเดิมแท้นะคะ จากโรงงานตัวน็อตหกรูแบบนี้เลย ให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ เดิมๆ ที่สำคัญนะคะ บริษัทไม่เคยตัดต่อเลขตัวถังด้วย โครงสร้างเดิมๆ ด้านหลังเดิมๆแบบนี้เลย มีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้อยู่ด้านหลังเรียบร้อยนะคะ ตัวยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่รับรองว่าคันนี้ ใหม่มากเลยนะ เพราะที่สำคัญฟังก์ชันคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว G ด้วย โลโก้ตัว G ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของกล้องหลังติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน มีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวพื้นที่ในการขนของให้กับลูกค้าที่กว้างมากๆด้วยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดมานะคะ รับรองว่าใหม่กิฟแน่นอน นี่ ยางถัดมานะคะ เส้นที่สามเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปีเดียวกัน สัปดาห์เดียวกัน พร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานน็อตหกรูนะคะ โครงสร้าง เดิมๆเลยนะลูกค้าขา โครงสร้างเดิมๆ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สภาพรถแบบเดิมๆเลย กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ โตโยต้าแบบนี้ทุกบานนะคะ มากันที่นะคะ ตัวยางเส้นที่สี่ เส้นสุดท้ายนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ ก็มีรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่นะคะ เป็นโช้คเดิมทั้งสองฝั่งนะคะ และที่สำคัญตัวยางได้ยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้รับรองว่าใหม่กิฟและก็เงาแน่นอนสำหรับตัวรถ เดี๋ยวพามาชมภายในกันบอดี้ภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวจอนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ปรับออโต้ ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วย เบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย บอดี้เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวปรับสภาพมานะคะ รับรองเลยนะคะ ว่าตัวรถใหม่กิฟแน่นอน มีแอร์หลังติดตั้งมาให้นะคะ เดิมจากโรงงานด้วย นี่มีพื้นที่ในการนั่งนะคะ เป็นรถที่นั่งได้นะคะ ถึงห้าคนเลย เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้ให้ลูกค้าชมนะ ค่ะนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ บอกเลยว่าตัวเครื่องยนต์กำลังดีนะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถที่ประหยัดน้ำมันราคาถูกนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าสภาพตัวรถนะคะ สวยๆเดิมๆ สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ ลูกค้าขาได้ดีเซล นี่ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะคะ ซื้อรถกับเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ฟรีเลยนะคะ แล้วก็เช็คกรองแอร์กรองอากาศให้นะคะ ในส่วนของตัวสภาพรถนะคะ เดี๋ยวรับรองเลยนะคะ ว่าเช็คให้ใหม่กิฟแน่นอน หัวน็อตของตัวรถนะคะ ไม่เคยถอดนะ ลูกค้าขา หัวน็อตเดิมๆเลย เดี๋ยวทำความสะอาดมานะคะ บอกเลยว่าใหม่กิฟแน่นอน อันนี้ให้ลูกค้าเห็นก่อนที่จะเอามาตั้งขายนะ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปตั้งขายนะคะ พาลูกค้ามาชมก่อนเลยนะ ให้ได้เห็นก่อนนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพมานะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ถ้าเกิดคันนี้นะคะปรับสภาพเสร็จนะคะ จะมาอัปเดตให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวรถยังอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่แล้วนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันอื่นแทนนะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้ไลน์เดียวแล้วก็เบอร์เดียวนะ ลูกค้าที่อยากจะรู้ข้อมูลกับตัวรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าปรึกษาด้านการขายแล้วก็เช็คเครดิตบูโรนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเอิญได้เลยนะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ตัวรถยังไม่ได้ชงและยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะแค่ล้างภายนอกนะคะ แต่ว่าภายในนะคะจะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะถูกใจนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลูกค้าที่ดูมาถึงตรงนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ